สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Bellys Healthy Bellys เพื่อนสุขภาพรายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันนะคะโดยบอสลุงเบลลิสรุ่งอรุณมงคลเดชค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของเครื่องดื่มสุขภาพ 5 เครื่องดื่มนะคะที่อันตรายอย่างที่เราไม่รู้ตัวนะคะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็คัดเครื่องดื่มที่เราคิดว่ามันไม่น่ามีอันตรายมานะคะแต่ว่าแฝงอันตรายอย่างที่เราไม่รู้ตัวจริงๆค่ะเครื่องดื่มชนิดแรกก็คือนมค่ะเพื่อนๆโดยเฉพาะนมจืดค่ะเพื่อนๆซึ่งอยากบอกว่าการที่เรารับประทานนมจืดเนี่ยเพราะว่าเราไม่กลัวอ้วนใช่ไหมคะเราไม่อยากอ้วนแต่จริงๆแล้วนมจืดนะคะในปริมาณ200 ซีซีเนี่ยหรือ1กล่องเนี่ยมีปริมาณน้ำตาลเนี่ยอยู่ถึง 8-10 กรัมถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราทานประมาณ3กล่องเนี่ยน้ำตาลก็เกินเลยค่ะเพราะว่าน้ำตาล1วันเนี่ยเราต้องการปริมาณเพียงแค่ 20-25 กรัมต่อวันเท่านั้นเองหรือไม่เกิน6ช้อนชานะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนมจืดเนี่ยเขาจะมีแลคโตสซึ่ง เราพบว่าคนเอเชียของเราเนี่ยค่ะมันจะไม่มีจุลินทรีย์ที่จะช่วยย่อยน้ำตัวแลคโตสเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ดื่มนมแล้วก็มีอาการท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยอย่างเงี้ยนะคะก็แสดงว่าเราไม่มีจุลินทรีย์ที่จะช่วยย่อยนมก็ควรจะงดค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนมอีกประเภทหนึ่งก็คือนมเปรี้ยวค่ะซึ่งเราพบว่านมเปรี้ยว1ขวดเนี่ยก็มีปริมาณน้ำตาลไม่แพ้กับนมจืดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าหากเราทานเป็นประจำเนี่ยมันก็อาจจะอ้วนได้ค่ะเพื่อนๆอันนี้คือเครื่องดื่มชนิดแรกนะคะนมค่ะนะคะเครื่องดื่มชนิดที่2ก็คือน้ำผักแล้วก็ผลไม้ 100% เน้นย้ำว่า 100% นะคะโดยปกติเครื่องดื่มชนิดนี้เนี่ยนะคะใน1แก้วเนี่ยมีปริมาณน้ำตาลเนี่ยเท่ากับน้ำอัดลม1แก้วเลยทีเดียวค่ะอันนี้น่ากลัวมากๆนะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่คนที่รับประทานน้ำผักและผลไม้ 100% เนี่ยเราก็ทานเพื่อสุขภาพอีกเช่นเดียวกันแต่เราไม่คาดคิดค่ะว่าน้ำตาลมันจะมากขนาดนั้นเพราะว่ามีปริมาณน้ำตาลมากถึง 20-25 มิลลิกรัมเลยนะคะต่อปริมาณ1แก้วดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆจะรับประทานเนี่ยก็คิดดูให้ดีก่อนนะคะ แล้วเครื่องดื่มต่อไปชนิดที่3ที่ เป็นเครื่องดื่มสุขภาพที่เป็นอันตรายโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะก็คือน้ำวิตามินค่ะจริงๆแล้วโดยปกติเนี่ยวิตามินที่เรารับประทานเนี่ยนะคะมันจะไม่มีรสชาติรวมทั้งมันรสชาติไม่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆนะคะโดยปกติแต่ว่าน้ำวิตามินที่เรารู้สึกอร่อยนะคะแล้วก็ทานได้ดีเนี่ยเพราะว่าเขาผสมน้ำตาลเข้าไปค่ะดังนั้นถ้าเราทานมากๆเนี่ยก็จะเป็นผลเสียกับร่างกายได้ค่ะแล้วส่งผลทำให้เราอ้วนได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะแล้ว เครื่องดื่มชนิดต่อไปค่ะชนิดที่ 4 ก็คือน้ำมะนาวค่ะผสมน้ำผึ้งหรือน้ำผึ้งที่เราทานเป็นประจำเนี่ยเราพบว่าน้ำผึ้ง1ช้อนชาเนี่ยมีปริมาณเท่ากับน้ำตาล1ช้อนชาเลยค่ะเพื่อนๆนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินว่าให้ทานน้ำผึ้งในตอนเช้าๆเนี่ยค่ะอย่างน้อย2ช้อนตอนเช้าๆนะคะผสมน้ำมะนาวเข้าไปด้วยเนี่ยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยทานได้ถามว่าทานได้ไหมทานได้ค่ะเพื่อนๆแต่ก็ต้องรู้ด้วยว่าน้ำผึ้งเนี่ยกับน้ำตาลมันคืออันเดียวกันเลยค่ะมีปริมาณน้ำตาลเท่ากันดังนั้นเนี่ยถ้าเราทานน้ำผึ้งไปแล้ว2ช้อนชาในตอนเช้าวันที่เหลือเนี่ยเราก็เหลือแค่4ช้อนชาที่เราจะทานน้ำตาลได้ดังนั้นนะคะเวลาจะทานเนี่ยเราก็ควรทราบด้วยนะคะแล้วก็ระมัดระวังด้วยค่ะในเรื่องของน้ำผึ้งนะคะ ข้อต่อไปค่ะเครื่องดื่มอีกชนิดหนึ่งประเภทสุดท้ายที่นำมาในวันนี้นะคะก็คือน้ำสมุนไพรค่ะเพื่อนๆโดยปกติสมุนไพรเนี่ยเขามีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แล้วที่จะช่วยในเรื่องของสุขภาพของเรานะคะเพื่อนๆแต่ปรากฏว่าเมื่อเรานำมาผลิตเป็นน้ำสมุนไพรนั้นมีสถาบันอาหารค่ะในกรุงเทพเนี่ยเขาเก็บข้อมูลค่ะโดยสุ่มตรวจน้ำสมุนไพร5ชนิดในท้องตลาดที่เป็นยอดนิยมที่เรารับประทานที่เราดื่มกันเนี่ยนะคะพบว่าค่าเฉลี่ยนะคะ1ขวดหรือ200 ซีซีเนี่ยมีน้ำตาลอยู่มากถึงประมาณ 10-30 กรัมต่อ1ขวดเลยทีเดียวนะคะก็แสดงว่าถ้าเรารับประทานดื่มน้ำสมุนไพร1ขวดเนี่ยเท่ากับเราทานน้ำตาลไปเกินแล้วค่ะดังนั้นนะคะเพื่อนๆถ้าวันนี้เราจะดื่มน้ำสมุนไพรหรือจะดื่มน้ำอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ควรดูปริมาณน้ำตาลอยู่ข้างขวดด้วยนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะแล้วก็ถ้าจะให้ดีลุงแนะนำค่ะน้ำที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นเครื่องดื่มสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่าค่ะที่เราพูดกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าข้อมูลเหล่านี้นะคะเป็นข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะคะรุ่งก็ฝากช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ